นาย
อะไร
มึงผิดตั้งแต่มึงโทรมาทำเหี้ยอะไรอยู่ท้อก็อยู่ท้องเดียวกันนี่สัตว์
ไม่รู้ว่ะ
ไปต่อแถวต่อแถวซื้อตั๋วซื้อตั๋วซื้อตั๋ว
เอาไปกรุงเทพตัวนึงครับ
ครับผมพูดไม่ได้ ทำไมแม็กซ์ไม่เบาอ่ะ
เพราะแม็กใหม่ไม่ดัง
ไม่ได้ถามมึง
คือ เออวินสวนดิวินสวนดิวิน
คุยเลยเอ
อ้าวคุยสัตว์วิน
นั่นแหละนี่ไงกูว่า
กูไม่ถามเดือนเว้ย
เหี้ย
นาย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 
ไม่อยู่ไฟเว้ยไม่อยู่ไฟ
กับข้าวครับกับข้าว แทนแทน แทน
สองอย่าง1 บาทนะครับ
สองอย่าง1 บาทหาอะไรเขาไม่ได้2
สองอย่างที่อะไรบ้าง
เม็ดบาทลาวไม่ใช่อย่ามาลาวนิ่งๆไป
เออ 2 บาทเลย ฮะ กูของกูแถวบ้าน4 เม็ดบาท
2 เม็ดบาท
เอ้ยอุ๊
นี่ไงพูด
นี่ไง
แถวบ้านกูเม็ดหนึ่ง1
มากเป็นไงล่ะ
บาท
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
รวมร่างรวมร่างปูนรวมร่าง
ลมล่างเลยวะ
รวมร่างรวมฟิวชั่นฟิวชั่น
ปักเคียอะไรไม่มีปักอะไร บูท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 
อ้าว
เอาแทนอย่าฟันเขาแทนโอ้แทน
ทำไมแทนเอาไง แทนแย่แย่แย่
อุ้ยแทนแทนไม่รู้กดไม่เป็นไรอะ
เจอคนแบบนี้สังคมแบบนี้
แทนห้ามฟันโอเคอะ you know
ไม่ขึ้นลมล่าง
เล่นซ่อนแอบเหรอวิน
อุ้ยมาแล้ว
มาแล้วเหรอ
มาไม่เห็นหรอ
ไหนอะ
ข้างหลังมึงอ่ะไอ้แทนตายแล้ว
กูเจอกันแล้ว นายมานี่นายมานี่นาย นายนายนายมานี่นายไอ้หนู หนูมานี่หนู
นี่เดี๋ยวเจอสเต็ปแป๊บนึงมันไล่กูอยู่
นี่นี่มานี่นายมานี่นายเร็วเร็วเร็ว
วินเซิร์ฟอะไรวิน
นี่นี่บูทบูท
มึงฟันได้
เอาเหรอ
วินเซิร์ฟอะไรวิน
เหลือ29อู้29ลงควัน
อุ้ยอุ้ยโทษขอโทษมือมันลั่น ขอโทษมือมันลั่น
สั้นๆเลยปืนสั้นเว้ย
ห้องอะไรวินห้องอะไร
ดังลั่นเลย
มึงเข้าใจคำว่าตกใจไหมแม่งอยู่ๆแม่งโผล่มันในควัน
นี่มา สัตว์ มา
โอ้โห
มึงเอาว่า
รหัส
เหงาปะล่ะเอาปะล่ะ
หลัดตัวเอง
สะบัดเมาส์อู
อุ้ยอุ้ยหัวแตกหัว
้
เซอร์ไทเกอร์
จะหลุดแล้ว
เขาโหดเขาโหด เออ
โอ้โหหัวแตก
เฮีย
ไอ้เหี้ยมันโหดทารุณจังวะ
เฮ้ยลมล่างลมล่าง ลมล่างลมล่าง
เนี่ยก็เอารหัสพี่มาเล่น
ลมล่างลมล่างลมล่าง ฟิวชั่นหน่อยเร็ว
ใครวะสองดอกใครวะ
กู
โอ้เหี้ยจะเอารหัสคนอื่นมาเล่นเนี่ย
ลมล่างลมล่างลมล่างฟิวชั่นฟิวชั่น
โอ้ไม่น่าเลย เฮ้ย วูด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  ลงควันลงควันลงควันเออมันมาแล้ว มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมึงอยู่ในควันได้ไหมไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ย
เติม smoke เติม
โอ้
smoke เร็วๆปา smoke ต่อเร็วๆ
ไอ้เหี้ยหน่อยรอดได้ไงวะ
ไป
พี่นายไม่โดนฟันได้ไงวะ
ไปไป
ไอ้นายไอ้นาย นายนายนายตามหลังกูมา
เรื่องมึงตัวใครตัวมันไม่รู้หรอก
ไอ้เหี้ยแกสุดอะ
เกมนี้มันเกมโซยว่ายิ่งกว่าวาซีอีกนะเว้ยไม่รู้หรอก
จับเขาคุยจับเขาคุย จับเขาคุยวันนี้เป็นยังไงบ้างครับทำไมนมใหญ่จัง
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอ ไอ้ เวนทางมาเวนทางมึงอ่ะ
โอเค800เคส ไอ้ปูน
อ๋อตายคนวะ
ไอ้ปูน ปูนหลัง
อุ้ย
ทำไมกูเหลือคนเดียวอีกแล้ววะ เอากูขอโทษไม่รู้
ยังเหลือกูอยู่
นาย นาย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
นาย
อีอุ้ยอุ้ยอุ้ยนาย
นายโอ้โห
บวกนายบวกนาย
สายเกียร์รู้จักไหม
บวกดีนายกลัวอะไรวะ
นายมันเลือดมันเหลือน้อยมันโดนกูฟันไปทีนึง
วินแม่งโต่อยไปทีนึง
กูไม่รู้
วิน
อะไร
ทำไมวินไม่เอาให้โดนหัวไปเลยวะ
อะ
ทำไมวินไม่ให้ฟันให้โดนหัวไปเลยอะได้จบ
ไม่ใช่มึงไงกูไม่จังไรเลย
กูโดษมึงจะด่ากูจังไรก็บอกมาเถอะ
กูใส่ headgear อยู่
กลัวมึงเดินรอบแมปชัวร์ป่ะ
เนิร์ฟเกียร์ ใส่แล้วนาย
กูใส่ headgear อยู่
ใส่เนิร์ฟเกียร์อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยเนิร์ฟเกียร์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปปล่อยให้เขาฟันน้ำเพื่อ DX นาย DX ปั๊มยาปะนายปั๊มยา อันตินายอันติอันติ
กด DX DX
อันติ
นายเกาะวางเกาะนายวางเกาะ วางเกาะเร็ว
วาง ทันเดอร์วางทันเดอร์
บังเกอร์บังเกอร์
วางทันเดอร์
นี่ไงนี่ไงเออ
แอน
โยกซ้ายโยกขวา
แอนหลังแอน เขากำลังซุ่มอย่างดีเลย
แม่ง มึงเห็นป่ะกูวิ่งหนีตั้งนาน
ไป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  ลมพันลมพัน มันมาแล้ว
พอลงไฟ
แอมโทสโมก แอมโทวิสโมก
ว้าวเพื่อนหายแล้วหนึ่งศพ
โอ้ยสโมก สโมก สโมก
ปุ่นปนปุ่นป้นมานี่ปุ่นปน
ไปแล ว
อุ้ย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 
ผมลาก
โอ้โห
ไอ้แม็กจับเขาคุย
ไอ้ที่นายรอดไง
ล่างลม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 ล่าง
ทำไมตูดใหญ่จังครับ
มาแล้วมาแล้ว บูทบูทบูท
คุณ
เอ้ยด่าอยู่
ทำอะไรมาครับถึงได้หน้ากาก
เอ้ยอยู่
เอ้ย
ไอเวนเวน ว่าดูโกมาดูโก
คุณทำอะไรวะ
ดูโกไอ้ปุ่น
ไหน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  มาแล้ว
เอาชิบหาย
โอ้ยตาย
ทำไมต้องเป็นกู
ตาย เดี๋ยวคุงยังรอดเดี๋ยวคุง ยังไงเดี๋ยวคุง
ยังไงเด็กคุง
อ่าสเต็ปสเต็ป
นี่สเต็ปสเต็ปเอ้ยสเต็ป
อุ้ยสเต็ปอุ้ยสเต็ปสเต็ปสเต็ปตัวเอาไปที่หนึ่งโอ้ย
เออสเต็ป มันเป็นสเต็ป
เหลือสามเหลือสามเหลือสาม
สเต็ปสเต็ป
เออเฮ้ยมันจะแหกขาดวะ
สเต็ป สเต็ปสเต็ป เป็นสไตล์
เวลา
ไม่คือเขาอยากเล่นแบบสนุกเว้ยแนว horror
คุยอีกแล้วอ่ะ
เออ
สนุกนี่ใช่เว็บปะ
สต็อกเกอร์ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ตายอ้าว
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยนายตัวบินเลย แล้วนายไม่ตัวบินเลย
ตอนนั้นเล่นฮอกดีกว่า
เขาบอกว่าต้องไปแบบช้าๆเว้ยถึงมันถึงจะรอด
ต้องจูริสโมก ไฟลันโฮ
ไม่น่ารอดแล้ว
เขาเห็นมีดแม็กน่ากลัวไง M7 เขาเลยไม่ฆ่า โอ้ยปูนจับโอ้แย่แย่แย่
อุ้ยใครเขาลากมาหากูวะ เขาลากมาหากู
เห็นเห็น
กลัวไอ้เหี้ยนายรอดอีกตามเคย
นายนายมา ไป
กลัวไอ้เหี้ยนายรอดอีกตามเคย
ไอ้ปูนมาปูนมายืนตรงนั้น ก็บอกแล้วให้ปรับ ปูนมาแล้ว
ไอ้คิดเหมือนกูบ้างเดี๋ยวไอ้นายก็ต้องรอดเหมือน
กูลืมไงมึงเร่งกูอ่ะ เออ เออเปิดอีกเปิดอีกเปิดอีก อย่าสู้บอสนะว่านอย่าสู้บอสนะ นาย
นายไปเคลียร์บอสดินาย
กูบินอยู่ ไม่ต้องห่วง
แต่ตอนนั้นอุ้ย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 เจอแจ็คพอตเลยนายโหสุดยอด
รอมันรอมัน
บอมโมไปไหนสัส
<laughs> เนื้อหนี
วิ่งหนีเนี่ย
ใจหมา
สักพักก้มอยู่ดีๆโป๊ะ นายบวกเลยกูละ
หลังเหี้ยเลย
ให้ระแวงมันเล่นๆด้วย นายหน้าหน้าหน้า
ยาอาจารย์พนารักษ์เนี่ย
กลัวมันต้องอยู่ที่เดิม
<laughs> ชูมือขึ้นแล้วมุนมุน เอาไปไหนแล้ววะ บอกตัวไปมา
มือขึ้นแล้วหมุนหมุนไอสัตว์สักพัก
กลางแขนขึ้นเลยลงปั๊บแขนมือแตบไหล
สัก พักหมุน หมุนอยู่ดีๆแม่งจุก
ชูมือ หันแดง
เออ
จบเดอะบอร์ด
ไอ้สัตว์
บอกไปแล้วอ่ะ
เออ
เนาะ
แล้วเลยสดหน่อยไอ้เหี้ย
<laughs>
ไม่ยอมบวกไอ้สัส
แม่งจะช้าเพราะอย่างเงี้ยแหละ
เอ้า M7 นะเว้ย
นี่อะไรวะ
มากูวิ่งกว่ากูเดี๋ยวกูไปเปิดโปรแป๊บ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นไอ้วินกูผ่ามาแล้ววิน
อะไร
กูผ่ามาแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรมา
ตอนแรกมันไล่กูอะ
อุ้ยกูเจอแล้ว เอ็มเอ็มมาแล้วเอ็มเอ็ม
โอ้โดน นี่มาโดนหนองปูนเหรอไอ้ปูนไม่ใช้นี่วะ ปูนไม่ใช้นี่วะปูน ปูนไม่ใช่คุณนายอ่ะปูน ไม่ใช่คุณนายเหรอ
เจอคำใหม่แล้ว
เฮ้ย
เสียงแล้วผมไม่ตกใจ
เจ๊เจ๊เจ๊หนองแขนยกซ้ายยกขวา ทำไมมันอยู่ที่เดียวกัน3ตัวเลยวะ4ตัวอะไรนี่วะ
มันมาแล้วเอ็ม หนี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 
3 4 4
อุ้ยอุ้ย โอ้อดสแปมก็ฟาร์มเลย ปูนหันหลังดิปูน ปูนหันหลังดิปูน
เหลือกาก ฮะ
Z8 Z8
C C 7
เออ C7 เออ Z เปล่าวะ เออ
C 7
8 C8
C 7
7เหี้ยอะไร C8 ไอ้สัตว์
ของกู C 7 อ่ะ
ลองให้ M กดดิ M C8 ดิ Z8 กดปุ่ม Z แล้ว8 Z8 เลยเหี้ย
ได้ตีดี
ไหน
C8
มึงลองกดดิมึงลองกด
อ่ะดูอ่ะ
กูกด C 7อ่ะ
อ่ะเนี่ย C7 อันเนี้ย C7 อันเนี้ย C8 เนี่ย
ของกูอ่ะ C 7กูน่ะ C 7อันนี้
เออ
อันนั้นมัน C7 เปล่า เปล่าเปล่าเปล่าปูมันเหมือนกันมันมี C สอง C ไง งง มี CZ8 กับ CZ
ตัว C เลยอะนะ
เออตัว C กับตัว Z ไอ้เหี้ย
ของกูตัว C 7อ่ะไม่ใช่ตัว Z นะ
เออ มึง นายมึงกับกูอะเข้าใจกันคนละความหมาย
อ๋อเหรอ
โอ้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 
ไปแล้ว
โอ้ย
ปูน เป็นอวตารอิโซกิทิปมาในร่างมืด อ่ะถ้าแต่มันจะเล่นเฟซได้เหรอ ไอ้วิน เฮ้ย กูรอดเฉย
ไอ้ปูนไปปูน ใครวะคิว
น้อยตายเลยมันเนี่ย
คิวอะไรเนี่ย
ไม่เพื่อนกูนั่นแหละมันเข้ามาแล้วเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็เข้ามาเดี๋ยวมันก็ออกอะไรมัน
แล้วสรุปใครอ่ะคนนั้นอะ
เอาไปปกติได้ไหมเนี่ย
จะได้เด็กก็ตา อุ้ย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 
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ด้วย
นั่งสแปมข้อความอยู่เชือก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  เอาแล้วครับจังหวะนี้
เอาแล้วบวกเลยนายบวกเลย
นายเหลือมึงอีกแล้ว
นั่นน่ะเอาเวอร์เอาเวอร์
เอาแล้วครับจังหวะนี้เห็นแล้ว โอ้เอาดีไอ้ตัดเอาไงเออเลยอย่างไงล่ะไอ้เหี้ย
เอาไงยังไง ยังไงอุ้ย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 หมวกหลุดหมวกหลุดอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงอุ้ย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 
เอออย่างไงล่ะ
เล่นปกติมาเล่นปกติ
จิก้าเลยไอ้ก้อนตะโก้ ปรับแป๊บนึง